สวัสดีครับส่งงานนะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ คันนี้เป็น Nissan Almera นะครับ ลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยน projector เป็น BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อมวงแหวน VM Style ประหลาด Quick Start 45 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ วงแหวน VM Style ครับ แล้วก็มี Devil Eye ครับ ตาแดงฉ่ำๆนะครับ ไฟต่ำครับ ครับ นี่ครับ แสงคมๆนะครับ สูงครับ เป็นสูงต่ำในตัวนะครับ BI-VOX เป็นของทางร้านนี่ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูผ่านฟิล์มหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ โอเคครับ ความแตกต่างระหว่างในตัวรถและนอกตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สูงต่ำในตัวอยู่แล้ว แสง cut off คมๆเข้มๆนะครับ สนใจติดตั้ง ได้ที่เพจ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ